อืม
แต่มีเรื่องนี้หญิงดู
ครับ
Mr. Queen
Mr. Queen นะผมยังไม่ได้ดูเรื่องนี้นะ
<laughs> คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเราจะพูดถึงซอเยจีค่ะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย
เออ อ๋ออ๋อ
มีข่าวคราวว่าบงการแฟน
ผมว่าออสการ์ ผมก็เอ๊ะมันเป็นหนังออสการ์ มันเข้าออสการ์ตอนไหนคนละ
<laughs> พยายามโยง พยายามโยงพยายามโยง
อ๋ออ๋อโอเค
คือ ลุงนี่ก็พาซื่อเนอะ
เออ
เนี่ยไม่อ่านข่าวของคนอื่นก็อย่างเงี้ยแหละอ่านแต่ข่าวตัวเองก็อย่างเงี้ยแหละนี่ถ้าเป็น
นั่นน่ะดิ นี่แค่ข่าวตัวเองยังเอาตัวไม่รอดเลยคุณผมคงไม่มีเอื้อมไปอ่านข่าวคุณหรอกครับ
<laughs> โอเค โอเค มาเข้าเรื่องนี้ดีกว่า ซอเยจี ผ่านไป 10 เดือนเพิ่งออกมาขอโทษค่ะ
ครับ
ขออภัยค่ะลุง
ไม่เป็นไรครับหมวย
<laughs> ถัดจากเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ คิมจองฮยอน พระเอกซีรีส์ Mr. Queen และพระรองซีรีส์ Crash Landing on You มีข่าวเตรียม comeback คืนวงการกับหนังอินดี้ หลังจากเมื่อปีที่แล้วเกิดกรณีถูกแชร์ย้อนหลังว่า เป็นพระเอกที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมกับนักแสดงและทีมงานหญิง ระหว่างถ่ายทำซีรีส์ Time เมื่อปี 2018 ถึงขั้นไม่ยอมให้ซอฮยอน สัมผัสตัวหรือถ้าสัมผัสก็จะรีบเช็ดออก รวมถึงมีพฤติกรรมเย็นชากับทั้งนักแสดงหญิงและทีมงานรายการอื่นๆ ก่อนที่ในเวลาต่อมา Dispatch จะเปิดเผยข้อความแชทที่ชี้ว่า คนที่อยู่เบื้องหลังพฤติกรรมดังกล่าวก็คือซอเยจีจากซีรีส์ It's Okay to Not Be Okay ที่คบหากันอยู่ในตอนนั้น ล่าสุด 10 เดือนหลังกรณีเปิดโปงดังกล่าว ทางด้านซอเยจีก็ได้มีจดหมายขออภัยกับสิ่งที่เกิดขึ้น โดยเธอระบุว่ามาจากความไม่มีวุฒิภาวะ เนื่องจากตอนนั้นเธอยังอายุน้อย แล้วก็ให้คำมั่นว่าจะรอบคอบและคิดก่อนทำให้มากขึ้นในอนาคต ซึ่งจดหมายขอโทษของเธอมีออกมาหลังจากที่สื่อเพิ่งตีข่าวว่า เธอร่วมอ่านบทซีรีส์ใหม่เรื่อง Eve ของสถานี TVN ซึ่งก็ถือเป็นการยืนยันแล้วว่าเธอจะร่วมนำแสดงในเรื่องนี้อย่างแน่นอน จากตรงนี้ชาวเน็ตไม่น้อยก็เลยตั้งคำถามว่าผ่านมาเกือบปีไม่ขอโทษตั้งแต่ก่อนเกิดเรื่อง แต่มาขอโทษเพราะกำลังจะกลับมามีผลงาน นี่ถือเป็นการขอโทษอย่างจริงใจหรือไม่ แล้วคนที่เธอสมควรขอโทษที่สุดก็คือซอฮยอน และทีมงานหญิงของซีรีส์ Time โดยเฉพาะซอฮยอนที่มีข่าวกระทบกระเทือนทางจิตใจต่อสิ่งที่เกิดขึ้น จนหยุดรับโปรเจกต์การแสดงไปเป็นปี ขณะที่ทางฝั่งของทีมสร้างซีรีส์ Eve ของสถานี TVN เปิดเผยว่า เลือกซอเยจีด้วยฝีมือจริงๆ เพราะเธอแสดงให้เห็นว่าสามารถวิเคราะห์ตัวละครที่จะเล่นได้อย่างแตกฉานตั้งแต่เห็นบทครั้งแรก โดยผลงานเรื่องนี้จะบอกเล่าเรื่องราวแผนการล้างแค้นเอาคืนของหญิงสาวที่เห็นเหตุการณ์ บิดาถูกฆาตกรรมในวัยเยาว์ โดยนี้ยังถือเป็นการคืนจอแก้วในรอบ 2 ปีของซอเยจี ถัดจากซีรีส์ It's Okay to Not Be Okay ด้วย ส่วนจะเปรี้ยงแค่ไหนต้องลองติดตามกันค่ะ